สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมก๊อฟ Mega Moto
ผมโอ Mega Moto ครับ
ก่อนที่จะไปชมของ rare item กัน
ครับ
แจ้งให้กับคุณผู้ชมทราบก่อน
ครับ
เดือนหน้า Mega Moto ไม่ต้องมาที่นี่แล้วนะ
ครับ
ไม่ต้องมาที่รู้ไม่ต้องมาที่ประเสริฐมนุกิจ 33 แล้ว
ใช่ครับ
เราย้ายร้านไปที่สุขาภิบาล
ใช่
5 นั่นก็คือก็ใกล้ๆกับสายไหมกับวัชรพล
ใช่แถวโซนเพิ่มสินอะไรอย่างนี้
และอยู่ติดริมถนนนะครับรอบนี้ที่เราย้ายไปเนี่ยเป็นโชว์รูมเลย
ครับ ใช่เอาให้อลังการกว่าเดิมไปเลย
ใช่นะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่รู้เส้นทางโทรสอบถามได้เดี๋ยวจะโพสต์ให้ด้วยนะครับ
ครับผม
มาวันนี้นะครับของ rare item มานำเสนอเอ๊ะมัน rare ยังไงมันก็ E46 ไฟยกนี่หว่า
เอาที่พี่ก็บอกแลมันต้องแล
รอบที่แล้วผมบอกแล้วใช่ไหมว่าความ rare item ก็จริงแต่ Mega Moto กำไว้ทั้งหมด3คัน
ใช่
คันแรกปล่อยไปแล้ววันนี้จัดให้นะครับกับเจ้าคันนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเจ้า
ไปแล้ว
BM Series 3 นะครับ E46 330i นะครับรถคันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับ
ใช่ครับ
E46 ถ้าเป็นรหัส 330 มันคือท็อปสุดของซีดานแล้ว
ใช่แล้วท็อปแล้วครับ
มีทั้งหมดกี่คันนะ
เอาที่เป็นรถสเปคในประเทศไทยนะ264คัน
และนี่คือ1ใน 264 คันรหัสของเขาเป็นคันที่ 33 รถปี
ใช่
2002 ใครอยากได้นะผมบอกเลยอย่าพลาดหายากนะตอนนี้นะ
ใช่ครับผม
ราคาเขาเด้งไปไกลนะครับ
โอ้ไปไกลเลย
ไปชมสภาพกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
ก่อนที่ผมจะให้คุณผู้ชมได้ชมภายนอกของเขานะครับต้องบอกกับคุณผู้ชมก่อนนะครับว่ารถคันนี้เดิมทีเป็นสีดำ
ใช่แล้ว
นะครับเปลี่ยนสีมาตามความชอบจากเจ้าของเก่านะครับไม่มีอุบัติเหตุการันตีสภาพครับผม
ใช่ ใช่ครับผม ใช่แล้วครับผมนี่เลยโลโก้ BMW นะครับผมสภาพสวยงามเลยสีสันชัดเจนนะครับผมโครเมียมยังเงาวับเลยนะจมูกคันนี้มาในแนวเป็นสีดำนะครับผมพร้อมมากับสี
ครับ
tricolor ของเจ้า BM เขานะ
ครับ
ก็เป็นไตมอเตอร์สปอร์ตเขาสภาพสวยงามเลยนะครับผมอีกหนึ่งอย่างเลยคอระคังบอใบไม้9700กรุงเทพมหานคร หมวดเก่าคอระคังนะ ให้กับรถไปเลยนะ
เฮ้ยให้เลยเหรอ
ให้เลยทะเบียนสวยด้วย
แค่เป็นคอระฆังขึ้นเนี่ยมีราคานะ
ใช่เพราะว่าคอระคังเนี่ยเขาคือพยัญชนะตัวสุดท้ายแล้วเพราะหลังจากนี้มันจะกลายเป็น1กก
โอ้โห
ก็บอกเลยว่าหมวดคอระคังเนี่ยคนเล่นเยอะ
โอ้โหแล้วให้ทะเบียน 9,700 ไปอีกเอาไปเลยให้ไปเลยก็ได้
และมูลค่าสูงด้วย ใช่ เอาไปเลยให้กับรถไปเลยนะครับผมเลนไฟหน้าใสสวยงามเลยนะครับผมแล้วมาพร้อมกับไฟวงแหวนที่คันนี้ทำเป็นระบบไฟ daylight มาด้วยนะ
ครับ
ก็กลางคืนเนี่ยสว่างไสวกลางวันก็บอกเลยว่าโดดเด่นสวยงามเลยนะครับผม
ครับ
กันชนคันนี้มาเป็น M2 ด้วยนะครับผมก็บอกเลยว่า M2 เนี่ยมันคือชุดแต่งลงที่มันลงตัว EC6 มากๆนะ
ใช่ครับ
ดูดีเลยนะครับผมแล้วมันก็จะขับง่ายด้วยนะเพราะว่าชุดแต่ง M2 เนี่ยเขาจะว้าวตรงนี้นะก็ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยเอาไปขับบอกเลยว่าขับง่ายได้แน่นอนนะครับผม
ครับ ครับ
ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบนะครับผมแล้วก็คิ้วสีดำก็แนบสนิทสวยงามเลยครับผม
จุดสังเกตนะครับโคมไฟหน้านะครับถ้าเกิดเป็น 330โคมไฟหน้าจะเป็นสีเทา
นี่ตรงนี้ตรงนี้ ใช่แล้ว
ถ้าเป็นตัวธรรมดาโคมไฟหน้าจะเป็นสีดำ
ใช่ครับผม
แต่บางคนก็เอาโคมไฟหน้าสีเทาเนี่ยไป
ไป restore ไปทำ
restore กลายเป็นสีดำก็มีนะครับแต่จริงๆถ้าเป็น
ใช่
original ของเขาจะเป็นสีเทา
ใช่ครับผมก็อันนี้แต่ความชื่นชอบของผู้ชมนะ
นะครับ ใช่ครับ
แต่คันนี้ก็อยู่ในสภาพที่ใสสวยงามนะครับผมไฟมุมเลี้ยวก็ใสสวยงามเช่นกันนะครับผม
ครับ
สีสันตัวถังเขาบอกเลยว่าเงาสวยงามมากๆเลยนะคันนี้จัดทรงมาพร้อมกับเป็นล้อ Breyton ด้วยนะครับผมสภาพล้อแม็กเขาก็ยังถือว่าสวยงามอยู่นะครับผมดอกยางก็พร้อมใช้งานเลยครับ
ครับ
นะ
ดูด้านข้างนะครับคุณผู้ชมครับด้านข้างของเธอนะครับยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับ
นี่ นี่คมสันเป๊ะเลย
สีคมสันทุกอย่างอยู่ครบนะครับ
ใช่ครับผมแล้วไฟเลี้ยวที่แก้มสภาพใสสวยงามเลยนะคิ้วสีดำของเขาด้านหน้าด้านกลางด้านหลังแนบสนิททุกชิ้นเลยนะครับผมและนี่คมสันประตูตรงสวยงามมากๆเช่นกันนะครับผมพร้อมมาพร้อมกับสเกิร์ตด้านข้างของเขานะครับก็ทำให้รถดูลงตัวดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
นี่เลยเสากลางสภาพสวยงามมากๆเลยนะครับผมนี่เห็นไหมประตูหลังที่ผมบอกไปแล้วว่าคิ้วสีดำแนบสนิททุกชิ้นนะครับ
ครับ
ล้อหลังเป็นล้อ Breyton เช่นกันนะครับผมสภาพล้อแม็กก็ยังถือว่าสวยงามเลยดอกยางพร้อมใช้งานเลยครับ
และผมลืมบอกคุณผู้ชมไปนะครับ
ครับ
นี่คือรถแท้ไม่ใช่รถย้ายของนะครับ
ใช่แล้วครับผมก็ที่
เพราะปกติเดี๋ยวนี้ไปย้ายของกันเยอะ
ใช่ก็พื้นฐานถ้าคุณผู้ชมอยากได้รถแท้ๆเลยอย่างเงี้ยคันนี้ให้ไว
ใช่ ก็คือรหัสเครื่องก็จะเป็น M54
4 B30
B30 คันเร่งไฟฟ้านะครับ
ใช่แล้ว
มาต่อกันที่ด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายนะครับแหมเธอดูสะอาดสะอ้านดูดีดูหรูเหลือเกิน
ใช่โคมไฟต้องบอกว่าโหโคตรใสเลยนะใสสวยงามมากๆนะครับผมแล้วไฟวงแหวนของเขาที่เป็นสีขาวสภาพสวยงามเลยแล้วรุ่นนี้เป็นตัว330ก็ได้ตาโปรเจคเตอร์ใสๆอย่างนี้มาเลยนะครับผมสภาพสวยงามเช่นกันนะ
ครับ ครับ ครับ
ไฟมุมเลี้ยวใสสวยงามแล้วก็คิ้วสีดำแน่สนิทไฟตัดหมอกมีมาให้เช่นกันนะครับ
ครับ
นี่เลยฝั่งด้านซ้ายเป็นไงตัวถังบอกเลยว่าสวยงามรอบคันเลยนะครับล้อ Breyton สภาพล้อแม็กสวยงามเช่นกันนะครับผมอาจจะมีร่องรอยบ้างนะครับผมแต่โดยรวมไม่น่าเกลียดนะไม่มีคดไม่มีดุ้งนะครับผมแล้วก็ดอกยางพร้อมใช้งานนะครับนี่ภาษีคันนี้เป็น3มิถุนายน2567นะก็ใช้กันถึงปีหน้านะครับ
ครับ ครับ
ฝั่งด้านซ้ายไฟเลี้ยวเขาที่แก้มใสสวยงามเช่นกันนะแล้วก็คิ้วสีดำนี่แนบสนิททุกชิ้นสวยงามมากๆเลยนะครับผม
ครับ
คือต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าคันนี้มีเกียร์ผมไปแอบไปลองขับมานะ โคตรแรงเลย
แน่นอน
แรงสไตล์330เลย
เขาแรงมาตั้งแต่กำเนิดอยู่แล้วถ้าเป็น 330
ใช่ แล้วบอกเลยว่าเป็นรถที่ขับมันมากนะแล้วคือภายนอกสวยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูภายในหูภายในโคตรสวยเลยสภาพหนังภายในนี่แบบ ยั่วยั่วเลย
อย่าลืมนะรหัส M54 คันเร่งไฟฟ้า B30 เนี่ยผมบอกเลย
โอ้ขับมันขับดีมากนะครับผมแล้วก็ล้อหลังเลยสภาพล้อแม็กก็ยังถือว่าสวยงามอยู่นะครับผมแล้วก็ดอกยางของเขาพร้อมใช้งานครับ
สุด มาชมกันที่ด้านบั้นท้ายของเธอกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมด้านมันท้ายเลยนี่สภาพไฟใสสวยงามเลยนะครับผมแล้วต้องบอกว่าเมื่อกี้ตอนอยู่ด้านหน้าเราก็ลืมย้ำอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะว่าเป็นไฟยกแท้นะ
ว่า ใช่
คันนี้เป็นยกแบบแท้ๆมาจากโรงงานนะไม่ใช่เป็นไฟตกแล้วมาแปลงยกนะครับผม
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นไฟยกแท้ๆเลยไฟท้ายเขาก็ต้องเป็นสีนี้เช่นกันนะครับผมสภาพไฟท้ายสวยงามเลยแล้วก็ BMW ก็ยังถือว่าสวยงามอยู่นะครับผม 330i อยู่ครบทุกอักษรเลยและเป็น 330i แท้ด้วยไม่ใช่สติ๊กเกอร์เพิ่มพลังนะครับผม
ครับ
ไฟท้ายด้านขวาสภาพสวยงามเช่นกันนะครับผมแล้วก็กันชนหลังที่เป็นแบบ M2 เขาจะมี diffuser อย่างนี้มาให้นะครับผมซึ่งถ้าคุณผู้ชมบางคนเนี่ยไปเปลี่ยนเป็น diffuser แต่งเนี่ยมันสามารถมีได้หลายทรงมากเลยนะเพราะว่า
ใช่
diffuser บางอันเนี่ยที่มันเป็นทำให้เป็นท่อออกคู่ได้เนี่ยก็แค่เปลี่ยน diffuser นี้ออกเดินท่อออกข้าง
ใช่
เท่เลย
หล่อเลย
สวยงามเลยนะครับผมแต่ว่าเดิมๆนี้ก็หล่อนะ
หล่อแล้วเนี่ย clean clean ขับ
ใช่
clean clean แบบนี้ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะ
ใช่ สำหรับคนที่แบบไม่ได้ชอบแบบแต่งเยอะอลังการนะบอกเนี่ยสภาพนี้แหละคือบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับผม
ครับ ใช่เพราะล้อชุดเดียวก็ลงเรียบร้อยแล้วก็จบแล้วนะครับ
ใช่ครับผมมาเปิดห้องสัมภาระหน่อยเปิดด้วยรีโมทนะครับผมกลึกนี่ใช้งานได้ปกติเลยนะครับผม
ครับ
นี่เป็นไงเดิมๆสะอาดตานะครับผมบอกเลยว่าพรมทุกอย่างเดิมขาวสะอาดมากๆเลยนะครับผมเปิดดูด้านล่างหน่อยนี่ก็จะมีตัวเป็นพลาสติกที่ว่าเป็นปิดยางอะไหล่นะครับผม
ครับ
อันนี้ต้องขออภัยคุณผู้ชมจริงคือพอดีอ่ะผมเอาไปล้างรถที่ car care ใช่ไหมแล้วเราก็ clean แบบให้มันสะอาดสะอาดเลย <coughs>
ลืม
ทีเนี้ยผมลืม recheck ว่าให้เด็กล้างรถเนี่ยเขาใส่ยางอะไหล่กลับมาให้เราก็
เดี๋ยวใส่กลับให้
ตอนที่คุณผู้ชมมารับรถอะยางอะไหล่มี
ครบนะครับ
เดี๋ยวใส่กลับให้นะครับผมแล้วก็นี่เลยเครื่องมือของเขาเปิดออกมา จะบอกว่ามีครบเกือบทุกชิ้นเลยนะ
โอ้โห
ขอลากรถบล็อกแล้วก็พวกครีม Bmw ประจ Bmw เห็นไหม
ครับ
อยู่เกือบครบเลยนะก็บอกเลยว่าคันนี้ใครได้ไปนะ คุ้ม
มาต่อกันที่ด้านเครื่องยนต์นะครับของเจ้า330คันนี้กันเลยดีกว่านะครับ
ครับผมขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้ครับจะเป็นรหัส M54B30 นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซิน6สูบเรียง 3,000 ซีซีครับผม
ครับก็คือเป็นเครื่องที่มีตัวคันเร่งไฟฟ้าแบบนี้มาจากโรงงานนะครับ
ใช่แล้วครับผมต้องบอกเลยเป็นเครื่องที่ขับมันมากๆนะแล้วก็ส่วนตัวผมเองใช้เครื่องในตระกูล M54 เนี่ย
ครับ
maintenance น่ะบอกเลยถูกมากนะ
ถูกครับ
ทุกอย่างแบบบางพวกวาล์วน้ำปั๊มน้ำพวกนี้หลักพันต้นหมดเลย1,800 1,500อะไรอย่างงี้นะบอกเลยโคตรถูกนะแต่แล้วสำหรับคนที่แบบชอบเดินทางไกลนะบอกได้เลยว่าคันนี้เดินทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนแล้วก็คันนี้เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนเลยนะครับผม
ใช่ครับ ครับ ครับ
พี่ก๊อฟมาฝั่งนี้หน่อย
ครับ
ที่บอกว่าเป็น330แท้ที่เราเคยบอกไปแล้วรหัส
ครับ
JA69 เนี่ยก็จะเป็นรหัสขึ้นต้นของเจ้าตระกูล330เขาใช่ไหมคันนี้เป็น033ก็คือคันที่33เลย
ครับ
แล้วคุณผู้ชมอ่ะผมเช็ค VIN code ให้ด้วยเนี่ยอ่ะเพื่อความสบายใจเลยเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นี่เนี่ย JA69033 นะครับผมนี่เลยเป็นตามนี้เลยก็นี่ 330i M54 นะ
ครับเพราะฉะนั้นก็คือรถแท้แน่นอนนะครับ
ตรงแน่นอนนะครับ ใช่แล้วนี่แล้วก็กันความร้อนเขาสภาพพร้อมใช้งานเลยครับ
ครับแล้วก็ยังมีนี่ครับของแต่งครับคุณลืมไปแล้วครับ
ค้ำโช้คมันเลยก็บอกแล้วว่าเวลาขับความเร็วสูงๆเนี่ยโหมันถึงบอกขับดีขับมั่นใจมากเลยนะผมเพราะว่าการที่มีค้ำโช้คนี้มันก็จะทำให้ตัวถังไม่บิดง่ายไม่อะไรง่ายก็เวลาขับเร็วความเร็วสูงบอกเลยขับสนุกแน่นอน
ครับ มาต่อกันที่แผงประตูฝั่งด้านซ้ายกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
รถคันนี้นะครับเป็นภายในสีดำนะครับตัดด้วยธีมสีบอลนะครับ
ใช่แล้ว ใช่ครับ
แผงประตูทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับแผงลำโพงสวยงามไม่มีแตกนะครับเดี๋ยวไป test ระบบไฟฟ้ากันครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ กระจกไฟฟ้านะครับลง
ครับ
ขึ้น ใช้งานได้ปกตินะครับผมแล้วก็ปรับกระจกข้างด้านฝั่งข้างซ้ายเลยไปทางซ้าย
ครับ
ขวา ขึ้น แล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ปกติเลยครับ
ครับมาต่อกันที่เบาะนะครับฝั่งคนนั่งกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับเบาะของเธอนะครับยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับได้ทุกอย่างไม่มีร่นนะครับทั้งเบาะนั่งและพนักพิงครับ
ใช่แล้ว ใช่ครับผมมาระบบไฟฟ้าเลยนี่เดินหน้านะครับ ถอยหลังนี่เลยแล้วก็ยกเบาะขึ้นนะครับผมแล้วก็ลงแล้วก็พนักพิงนะครับขึ้น แล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ปกติเลยครับ
ครับมาต่อทางด้านคอนโซลนะครับคอนโซลของเธอนะครับยังอยู่ในสภาพที่สวยงามเช่นกันนะครับ
ใช่แล้ว
ตัดด้วยธีมสีเทานะครับแล้วก็ช่องแอร์ทุกอย่างไม่มีแตกหักเลย
นี่สภาพแอร์ถือว่าช่องแอร์สวยงามเลยนะครับผมแล้วก็คันนี้วิทยุใส่เป็นของ Pioneer มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผม
ครับ
บอกเลยว่าเสียงดีมากๆเลยนะแล้วก็ control แอร์ตรงกลางสภาพสวยงามเลยปุ่มไม่มีลอกนะครับผมแล้วก็นี่เลยเกียร์ตรงนี้ใช้งานเปิดออกมาได้ปกตินะครับผม
ครับ
control ตรงกลางนี่สภาพสวยงามเลยคันนี้เป็นเกียร์ระบบอัตโนมัตินะครับแล้วตรงกลางนี่ใส่เป็น trim คาร์บอนมาด้วยก็เพิ่มความสปอร์ตให้เขาเลยนะครับ
ครับ
ตรงกลางมีที่วางแก้ว2อันนะครับผมก็ยังอยู่ครบเลยแล้วนี่ที่ใส่เหรียญคันนี้มีมาให้ก็ยังอยู่ใช้งานได้ทั้ง3ช่องเลยนะ
ครับ
ก็บอกเลยว่าครบถ้วนนะครับผมและที่เท้าแขนเขานี่ยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์นะไม่แตกหักด้วยนะครับ
มาครับจะพามาดูฝั่งแผงประตูฝั่งคนขับกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
แผงประตูฝั่งคนขับนะครับแน่นอนครับแผงประตูสีดำนะครับตัดด้วยธีมสีบอลนะครับทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
ช่องลำโพงทั้งเล็กและใหญ่ไม่มีแตกนะครับ
ครับ
จัดไปครับระบบไฟฟ้าครับ
นี่เลยลง ขึ้นใช้งานได้ปกตินะครับผมเดี๋ยวลงให้ทีนะครับเดี๋ยวเราสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผมเดินเข้าไปปรับกระจกไฟฟ้าด้านข้างให้นะครับ
ครับ ครับ
สักครู่นะครับผม มาเลยปรับกระจกข้างขวานะครับไปทางขวา
ครับ
ซ้าย ขึ้น แล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ปกติเลยครับ
ครับมาต่อกันที่เบาะฝั่งคนขับกันบ้างนะครับเบาะฝั่งคนขับนะครับต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับสวยไม่แพ้ฝั่งโน้นเลยนะครับ
ใช่แล้ว
อยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับไม่มีแตกไม่มีขาดเช่นกันนะครับเห็นไหมฮะโอ้โหสวยจริง
ครับ มาระบบไฟฟ้ากันต่อเลยนี่เลยเดินหน้านะครับ
ครับ
ถอยหลังแล้วก็กระดกเบาะขึ้น ลงพนักพิงนะครับขึ้น นี่แล้วก็ลงใช้งานได้ปกติเลยครับ
ครับมาต่อกันที่ด้านพวงมาลัยของเธอกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับพวงมาลัยของเธอนะครับยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับเป็นพวงมาลัย M ด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับ
เห็นไหมฮะ
บางคนอาจจะสงสัยว่าพวงมาลัย M เนี่ยเอากับ BMW แล้วกันนะพวกตระกูล
ครับ
E46 นะว่าดูยังไงว่า M
ครับ
ล็อกมืออย่างนี้ล็อกนิ้วอย่างนี้นี่มันจะมีตัวล็อกนิ้วนะครับผมแล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบสติกเกอร์
ใช่
M มานะครับผมก็บอกเลยได้พวงมาลัย
ครับ
M ไปด้วยสภาพสวยแบบนี้ด้วยนะครับผมมาพร้อมกับด้าย3สีอย่างนี้ด้วยนะ บอกเลยแค่พวงมาลัยเนี่ยโอ้กินขาดแล้ว
ตอนนี้พวงมาลัย M ราคาไม่ถูกนะครับ
ใช่แล้ว
ยิ่งถ้าเกิดเป็น M ที่มี Paddle Shift ด้วยนะครับ
โอ้โหราคา
ไม่ถูกนะครับ ตอนนี้นะครับ ลองหาซื้อกันดูนะครับ
ล่าสุดผมเคยหาใส่ให้พี่กอฟตอนนั้นรู้สึกปีที่แล้วก็เป็นหมื่นแล้วนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้บอกเลยว่าแพงกว่านั้นขึ้นไปอีกนะครับผมก็ได้พวงมาลัยสวยๆอย่างนี้ไปก็ให้ไว้นะครับผม
ครับ
มาต่อกันที่หน้าจอเรือนไมล์เลยนี่จอเรือนไมล์บอกเลยว่าสภาพใสสวยงามมากๆนะครับผมแล้วคันนี้วิ่งมาเพียง 119,121 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ
โอ้ย วิ่งโคตรน้อย
ใช่และร้านเรายืนยันการันตีว่าร้านเราไม่มีการกรอไมล์เด็ดขาดนะครับผมบอกใครบอกเลยว่าไมล์สภาพนี้กับไมล์อย่างนี้ได้ใครได้ไปคุ้มค่านะครับผมเปิดออกมานี่กระจกแต่งหน้าพร้อมไฟมีมาให้ครบๆนะครับผมไฟด้านซ้ายไฟด้านขวาติดนะครับกระจกแต่งหน้าฝั่งข้างซ้ายนะครับเปิดออกมามีกระจกพร้อมไฟแต่งหน้าครบถ้วนนะครับ
ครับ ครับ มาต่อกันที่แผงประตูฝั่งคนนั่งด้านหลังกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับแผงประตูฝั่งคนนั่งด้านหลังนะครับอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามนะครับเห็นไหมฮะทีมสีบอลทุกอย่างของเธอสวยงามลำโพงช่องเล็กก็ไม่มีแตกหักนะครับ
ใช่แล้วครับ
เฮ้ยมันมีลำโพงหลังด้วยนี่ว่า
ใช่
มันยังไงวะเนี่ยมัน IASE หรือเปล่า
ครับผมก็
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ก็มีลำโพงเหลืองของเล็กมานะ
โหตกใจเลย
มา <laughs>
ไม่งั้นจะได้อัพราคาขึ้นอีกเอ้ย
เฮ้ยไม่ต้องแล้ว มากระจกไฟฟ้านะครับลง
ครับ
ขึ้นนี่ใช้งานได้ปกตินะครับผม
ครับ
มาต่อฝั่งทางด้านซ้ายเลย
ครับ
ฝั่งด้านซ้ายของเขาก็อยู่ในสภาพที่สวยงามมากๆเช่นกันนะทีมสีเงินแบบนี้นะบอกทีมสีเงินนี้ไม่ได้มีทุกคันนะเพราะมันแบบบอกเลยว่าดูสปอร์ตมากๆนะครับแผงด้านข้างฝั่งนี้สภาพสวยงามเช่นกันช่องลำโพงเลยอันนี้ของเขาไม่มีแตกหักนะครับ
ครับ ครับ ครับ
กระจกไฟฟ้าเลยนี่ลง แล้วก็ขึ้นนี่ใช้งานได้ปกติเลยนะครับผม
ครับ
มาต่อกันที่พนักพิงและตัวรองก้นของเบาะหลังของเขากันบ้างนะ โหบอกเลยสวยแพ้ด้านหน้าเลยสวยมากๆด้วยได้ไม่มีขาดหนังไม่มีปริ
ดูดิ ใช่ครับ คือง่ายๆว่าเบาะรถคันนี้เนี่ยสวยทุกตัวนะครับ
ใช่สวยทุกคัน
สวยทุกตัวเลยนะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็นี่มาต่อด้านหลังเลยพี่ก๊อฟด้านหลังเขาก็จะมีม่านมาด้วยนะเดี๋ยวผมจะเอาลงให้ดูนี่กดจากด้านหน้านะครับ
ครับ
นี่นะลงใช้งานได้ปกตินะครับผมแล้วก็เวลาขึ้นนี่เขาขึ้นลงใช้งานได้ปกติเลยนะแล้วแผงซาวด้านหลังเขานี่บอกเลยว่าอยู่ในสภาพที่สวยงามเลยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็นี่ เป็นซีรีส์3แต่เขาก็มีที่เท้าแขนมาให้ด้วยนะก็ยังคงใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับ
ตรงที่เท้าแขนด้านกลางนี่เลยก็จะมีม่านปิดเปิดปิดอย่างนี้
ปกติอันนี้เราบอกกันหลายๆครั้งนะว่าส่วนใหญ่จะแตกหักกันหมดแล้ว
ใช่แตกหักหายหมดแล้วนี่คันนี้ยังมีอยู่นะครับผมแล้วก็คันนี้จะมีที่จุดบุหรี่ด้านหลังมาให้ด้วย2อันนะ
นะครับ ครับ ครับ
บอกว่าไอ้ตรงปกติตรงเนี้ย EE46 ไม่ได้มีทุกคันนะ
ไม่มีใช่
ใช่คันนี้มีมาให้นะครับผมแล้วก็นี่พี่ก๊อฟอีกอย่างเลยนี่ตะข่ายด้านหลังเบาะตึงเปี้ยทั้งสองข้างเนี่ยตะข่ายเขายังสภาพสวยงามเลยครับ
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงทดลองขับจริงนะครับกับเจ้า E46 330i คันนี้นะครับซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับอย่างที่บอกไปนะครับรหัสเครื่องของเธอจะเป็น M54 B30 คันเร่งไฟฟ้าจากโรงงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะแตกต่างกับตัว
ใช่แล้ว
323 เยอะมากนะครับ
โอ้ยเยอะเลย
คือ
อัตราเร่งนี่คือแบบคนละเรื่อง
feel นี่คือคนละเรื่องเลยนะ ต้องบอกเลยนะ
อัตราใช่อัตราเร่งนี่คือแบบคนละเรื่องเลย
ครับ
ต่างกันแบบคือบอกเลยว่าเยอะมากนะเดี๋ยวขออนุญาตให้โล่งๆสักแป๊บนึงนะ
ครับ ไม่งั้นเขาไม่ใส่ความแรงมาแบบนี้หรอกครับเนี่ย
ใช่ นี่นะ
ดูดิ ดูดิ กดปุ๊บมาเลยอะดูดิเฮ้ยเฮ้ยอุ้มอุ้มพอแล้วอุ้มอุ้ม เฮ้ย อุ้ยใจหายเลยว่ะ
นี่ผมกดที่ตัวดีธรรมดาด้วยนะ
วิญญาณจะหลุดจากร่างเว้ย
อุ้ยมันดึงชนิดที่แบบ
มันดึงอ่ะ
มันดึงแบบเฮ้ยนี่ NA จริงเหรอดึงชนิดที่แบบเหมือนแบบมีเทอร์โบแบบมา boost ผลักเราเข้าไปอีกอ่ะ
ใช่
แต่นี่คือเครื่องเดิม NA ตัว M54 B30 คันเร่งไฟฟ้า
ครับ
ทีนี้ผมขอเป็น S นะ
ครับ โอ้โห ดูดิ แน่พอแล้วอุ้มแหม เอ้ย พอแล้ว โอ้โห
เนี่ย แรงพอไหมเล่า นี่คือแบบขับมาเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้ผมลากรอบเลยเห็นปะเกียร์แบบเปลี่ยนนุ่ม
โอ้โหแรงมาก
เปลี่ยนนุ่มด้วยแล้วอัตราเร่งตอบสนองบอกเลยว่าถ้าใครที่เคยขับ323มานะ
คนละเรื่อง
พอมาขับ330นะ กิเลสอะ
มันฟ้ากระเหว
บอกได้เลยมีกิเลสอยากได้แน่ๆ
คือง่ายๆ ระหว่างรหัส 323 กับ 330 และ 325
ครับ
คุณผู้ชมขับเนี่ยจะไม่รู้เลยว่ามันคือ E46 มันคือหลุดโลกออกไปเลย
ใช่ครับผมแล้วก็เมื่อกี้คลิกได้ขับที่ตัวดีธรรมดา
นะครับ ครับ
S อันนี้ขอต่อที่ Tiptronic นะ
ครับ
เชนลงก่อนอันนี้ไปที่2นะ
ครับ
อุ้ย
โอ้พอแล้วโอ้ย
นี่ขารอบไว้สำหรับอยากซิ่งต่อ เนี่ยขารอบไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมยังไม่ผลักขึ้นนะ
ครับ ครับ
บูด
อุ้ย
เนี่ยเวลาบูอยากบูอยากบู บูด
มึงพอแล้ว
เดี๋ยวมันยังไม่ให้โล่งพอให้ผมสับเกียร์อ่ะขอสับที่ช้าๆแล้วกัน
อ่ะ อ่า
ไม่ต้องสับสูงก็ได้2 3 4แล้วก็5 นี่ใช้งานได้ปกติครบทุก
ครับ
speed นะครับผม
ครับ
ก็บอกเลยว่าเครื่องยนต์เนี่ยสมบูรณ์มากๆ M54 B30 คันเร่งไฟฟ้าคันนี้บอกเลยว่าขับโคตรสนุก
ครับ
แล้วก็ช่วงล่างของเขาบอกเลยว่าไม่มีกุกกักแน่นอนครับผมแล้วก็ feel เขาจะแบบผมให้กระด้างกว่าเดิมน้อยแบบคือน้อยถ้าไม่รู้สึกเลยแต่ว่าสิ่งที่คุณผู้ชมได้เนี่ยล้อที่เขากว้างกว่าล้อเดิม
ใช่ ครับ
แล้วก็มันจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยเวลาขับกระชับมากขึ้น
ครับ
เวลาเปลี่ยนเลนหรือเวลาซิ่งเนี่ยคุณผู้ชมจะมั่นใจขึ้นกว่าล้อเดิมได้แบบรู้สึกเลย
ครับ
แล้วก็เกียร์เขาก็คือเปลี่ยนปกติทั้งตัว D ธรรมดาตัว S ที่ให้เป็นสปอร์ตและ Tiptronic ทุกอย่างครบถ้วนปกติหมดเลยครับผม
ครับ
แล้วก็มีกีที่ติดคุณผู้ชมอีกหนึ่งอย่างเลยนี่อยากฟังเครื่องเสียงเขา
โอ้โห เป็นไง
เครื่องเสียงคือเสียงดีเลยนะ
ดี ดีเลย
ใช่แล้วอันนี้ต้องบอกว่าเป็น Pioneer ที่มันเป็นแบบเป็นยุคใหม่ๆของเขานะเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมลองเล่นดูเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นหน้าเมนูฟังก์ชันที่แบบตรงเนี้ยมันจะเห็นว่ามันจะเป็นพวกหน้าเมนูใหม่ๆแล้ว
ครับ
ก็บอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปเนี่ยเครื่องก็แรง
ครับ
เกียร์ก็ขับดีช่วงล่างก็ดีมีเครื่องเสียงอรรถรสได้ดีๆแอร์ก็โคตรเย็น
ใช่
มันครบอะ
มันครบแล้ว
Rare item อีกอะ 330ในไทยมี 264คันเนี่ย
คือ ไม่ต้องไปนั่งปั้นเลยอ่ะ
ใช่ บอกเลยว่าใครหา330อยู่แล้วอยากได้รถแท้สักคันหนึ่งนะ
ครับ
คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนให้ไวเลย
ครับแต่ต้องไวหน่อยนะ
ใช่
และนี่ก็คือเจ้า 330 M54 B25 เอ้ย B30
B30
คันเร่งไฟฟ้า
ครับ
1 ใน 264 คัน ในความ
ใช่
rare item ของเขา
ครับ
และคันนี้คือคันที่ 33 ใช่
เลขสวยนะ ลำดับสวยด้วยนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย 330 เนี่ย 264 คัน
ครับ
ณ ตอนนี้อยู่กันครบหรือเปล่ายังไม่รู้
โอ้โหมันผ่านกาลเวลามาแล้วอ่ะ
วิ่งได้ครบทุกคันหรือเปล่ายังไม่รู้
ใช่
มันไม่อุบัติเหตุจมน้ำหายไปบ้างก็ต้องมี
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยประชากรของเขาณตอนนี้เนี่ยมันบีบเหลือน้อยซะเหลือเกิน
ลดลงทุกวันแน่นอน
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถามคุณผู้ชม ถ้าเจอรถแท้ๆไม่ใช่รถย้ายของแบบนี้ไม่รีบเก็บอีกเลย
ใช่เพราะว่ารถแท้ได้พื้นฐานแท้มาจะไปแต่งต่ออะไรสุดท้ายมันก็คือรถแท้
ใช่ นี่คือรถแท้นะครับ และต้องบอกอีกนะครับ 330 ปกติวันเดียวกระโดดออกเลย
โอ้โหรอบที่แล้วก็วันเดียว
ใครก็เจอเซียนก็ซื้อเขาซื้อเก็บอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ รถคันนี้นะครับ ผมส่งต่อให้กับคุณผู้ชมนะครับ ฟังราคาดีๆเนี่ยครับ 379,000 บาท ขออนุญาตครับ ไม่ลดเลยแม้แต่บาทเดียว
ใช่
ถ้าคิดว่าโทรแล้วจะมาต่อราคา อย่าโทรครับผม
อือ
ไม่ต้องโทร
นะ
เราชัดเจน
ใช่ครับ
นะครับ ผมไม่คุยครับ
ครับ
ให้แค่ 379 มาทดลองขับกันได้
ใช่ครับผม
นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ย้ำกันอีกรอบนึง ร้านย้ายไปอยู่สุขา 5 นะ ตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากัน
ใช่ ครับ
Mega Moto ครับ
ไฟแนนซ์แล้วผมลืมไฟแนนซ์ผมหรือเปล่า
เอ้ย ลืม จะได้อีกเหรอ
ดาวเริ่มต้นแค่139,000 บาทเท่านั้นด้วย
โอเค จัดไฟแนนซ์ได้อีกนะครับ
ใช่
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ